SanMinifarm สวัสดีครับ อ่า ใส่ห้าวน้อยครับห้างที่รอดออกครับ <laughs> ใส่ห้างครับนี่ ผ่านใส่ล่องมึง อ่า มันมีเหยื่อ อยากได้เหยื่อ อยากได้เหยื่อได้น้ำนะคนมาท่านได้เหยื่ออยู่ รอไปก่อนออกไปกินแน่แล้วนะ สามสิบนาทีผ่านไปครับนะมึงสภาพ เอาหลอดกัน เห็ดห่างครับ เห็ดห่างไว้ยังไงประสิทธิ์หลอดมา ลองมือก่อนครับแต่มีแนวกินมันบดุดครับนะแต่มันแนวกินครับตอน บ่ายแก่ๆครับนะให้เป็นลำเครือใหม่ครับนะ ตัดมา อยู่นี่หลายมือนะครับนะก็เลย มีมูลเป็นหลายครับนะ มีมูลมีทามหลายครับ นี่ครับตอนนี้ก็ ยัง มัน สอกกินอยู่เนาะ จุ่มไผ่จุ่มมันนะ เป็น จุ่มใครจุ่มมันนะครับนะ ดึงลงมาครับนะพุ่นพุ่น ของเพิ่นเลยครับอึ่งเผาเนาะ ลูกสาวใหญ่เพิ่นน้ำตาล ลูกสาวเกือบลาเป็นคำแพงนะลูกสาวลาเป็นก่อนคำ สิบสามล้านเพิ่นนะอึ่งเผา ดึงลงมา ตอนนี้อาจจะเละเทะนะครับแต่ว่าคำมาเลี้ยงมากพุ่นละครับจะก็จะหมดนะครับนะ กินไปกินมาจะเล่มไปเล่มมาหมดเองครับนะ นี่บ่ได้บดนะครับนะ บ่ได้ปั้นให้ ให้กินจังซี่ครับนะแล้วแต่สิกิน ถ้าเกิดว่าเพิ่นกินบ่หมดซะแท้จังสิจังสิบดให้บ่บดก็สิมาทุบให้นะครับเพราะว่ามันบ่หลายครับนะ มันจะเหลือบ่หลายครับเนาะ หญ้าในสวนนี่แหละครับเนี่ย หญ้าในสวนหลังบ้านนี่แหละ ครับเนี่ย พุ่น ข้างล่างพุ่น ดึงลงมา ลูกสาวลาเพิ่นก่อนค่ำ ให้ลูก ปีละตัวอยู่ครับนะตะวันนี่เว้นแล้วครับก่อนค่ำมานี่เว้นแล้ว นี่ครับ ก่อนค่ำมาก็เว้นแล้วครับนะเพิ่งจะผสมไปไม่นานนะเนาะ สมคุณทับไป อะไรประมาณห้าหกเดือนแล้วมั้งครับคิดว่านี่ครับดึงออกมาแกะออกมา นี่ครับ แม่กับลูก <coughs> ทายาท ทายาทบุญฮูว่าทายาทแม่นวลครับนะบุญโฮม แล้วก็ทอฝันอยู่ใส่ พูนครับ ทอฝันอยู่พูน เละหมดครับนะวงใหม่บ่ยั่งครับปลูกหยังกับบ่ยั่งครับนะถ้าเป็นแปลงปล่อยแล้วนี่ครับเละครับนะ นี่ครับต้นบักม่วงครับมาทิ่มไว้ต้นไม้เอามาปลูกไว้เสียบไว้ครับเนี่ย บ่ใหญ่ไปใหญ่มาแล้วเนี่ยเป็นกัดตายก็มีครับนะ นี่ อันน้ำมาโพกับบ่อยู่ดูดหมุนมาคือเก่าครับนี่หักหมด นี่เห็นครับ สามพันงาสามพันตากับบ่เหลือครับกินครับนะกินได้หมด บุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่เนื้อเน้นๆ กินไป เด็กๆ นี่กินซ้ำนี่แหละมื้อนี้ พอแล้วมือไปครับ หญ้าแน่ฟางแน่ครับนะ พออยู่ได้ นะ ผลช่วงนี้ครับ มีตัดให้กินแน่ครับนะ ด้านล่าง เด็กก็จะกิน แก่ลงมานะครับเนี่ย ไว้ข้างบนหมดนะครับเนี่ย ไข่สาม อาดัง มักมากินโฮมกันครับแย่งกันนะ จักเป็นจังใดครับเนาะ บึมบัมบึมบัมนะครับ นี่ฉันแยกกินมันได้กินดีนะครับนี่พวกแยกกิน น้ำปั่น มันเขาแย่งกันกินอยู่พุ่น นี่ครับ ทอฟัน เอาฟันเต่าคนเดียวเลย นี่ครับ น้องน้อยครับ ทวิสับ แม่สิบสามนะครับ เป็นลักษณะเป็นงัว ออกกี้ครับพื้นบ้านครับ วัวพื้นบ้านผสมครับ โบกี้แท้ปานใดครับนะ ถ้าอีกยับขึ้นมาแน่ครับนะ เกือบกี้ครับเนี่ยสำหรับ ทวีศัพท์พอเพิ่นกะสีประมาณนี้ครับนะเกือบ ลูก นี่ครับ ทวีทรัพย์กับน้องน้อยครับนะ พอแล้วก็มัดหัวครับนะ นี่ครับ โชคทวี ลูกสมโชคนะครับน้องน้อยกับลูกแม่แดง อันนั้นหน้าอันนี้หลานนะครับนะ หลานเพิ่น นี่ลูก เบียร์หรือโคกเบียร์หรือ นี่ครับนะลูกพ่อพันธุ์เป็น บามันเลือดสูงครับนะ มาผสม สีคือพ่อเพิ่นนะแต่ว่า คือบ่ใหญ่ครับนะ จริงๆพ่อก็ใหญ่อยู่นะครับนะแม่ก็ใหญ่อยู่แม่เป็น สมโชคหญ้านี่ครับหญ้าอยู่บริเวณนี้ครับพุ่นครับ หญ้าพุ่นละ หญ้านี่เปียเลาะหัวด้านพุ่นนะครับนะแล้วก็หญ้านี่แหละหญ้าธรรมชาติแถวนี้ครับ ตัดออกเพิ่นว่ามันหกส่วนเพิ่น ว่าสิเอาไว้ถ้าฝนตกเพิ่นเพิ่นว่าเจ้าของสวนเพิ่นว่าเพิ่นสิเสียถิ่มครับ อันนี้เสียก็เลยว่าเอ้าตัดให้มันนี่ครับเสียออกมาครับ หมู่นี้มีหากนี่เพิ่นเสียมาไว้ครับเพิ่นว่าสิล้างบ่ต้องล้างเลยว่าซั่น เคาะเคาะออกมาเลยครับมันกินมีขี้ดินคือเก่าครับนะเพิ่นมีตัวกรองอยู่แล้วนะ เล่นหน้าเล่นหลัง ฮักสิแล่นผุดแล่นใส่เลยครับ เอ้ย แต่เสียบ มีกินบ่อึดครับนะ ถ้าว่าจักหน่อยพุ่นล่ะสิบ่มีกินกินไปกินมาหมดครับ กัดไปกัดมาถ้าดิน เอ่อ ดินแก่นนะฝนบ่ตก ดินแก่นปล่อยแปลงก็ดีครับนะ หญ้าเพิ่นเก็บเล็ม นะครับ นี่เป็นพวกหญ้าในนะครับนะเป็นหากแก่ตัดมาแบบ ถางมาเลยครับนะหากเรื่องหยังนะครับเขาจะแปะปรับปรุงนะครับ อืมเคยเขาจะปรับปรุงน้องสาวเขา ปรับปรุงแปลงหญ้าครับนะ จะปรับพื้นนะครับมันเป็นหญ้าสนมครับนะ เป็น หญ้ายามแล้งแล้วเขาบ่ได้มาตัดนะครับนะบ่ได้มาดูแลแล้วก็ หญ้ามันเป็นอ่า เครือเป็นหยังมันตัดออกมามันให้ครับนะเขาให้ไปตัดออกก็เลยได้ได้ซิดครับ ได้ซิดไปถางให้งัวกินครับตัดออกหมดครับตอดำๆเดิมๆปลูกได้ดีครับเกิดดีครับแต่ว่า ปัญหาบ่มีเวลาไปปลูกครับนะไปปลูกได้ หลายเติบอยู่ครับนะ ปีที่แล้วปลูกไปสองสอบเอง ก็ติดเนี่ยอยู่ครับมาตายแรงครับบ่ได้สูบน้ำใส่นะครับก็ยังเหลืออยู่ยังบ่หลายนะครับนะก็เลยมาปลูกสมทบเลยนะ ปีหน้าปีฮื้อนี่คาดว่าจะได้หลายอยู่ครับเนาะแต่ข้อเสียคือดินเข้มนะครับนะดินเข้ม ดินเกลียเป็นดินใต้น้ำนะครับนะ อ่ะ อยู่ข้อเดียวกันครับเอ้ย นี่มาตามน้องครับนะ ข้อเดียวกันครับนะน้ำปั่นครับ น้ำปั่นก็น้องสวย น้องสวยกับ มีคนหลายครับนะจะมีพยาธินิดนึงนะแล้วก็ กับแม่เพิ่นนะ แม่เพิ่นเฒ่าแล้วครับแม่แดงครับน้ำนมเพิ่นอาจจะบ่ค่อยดีปานใด นะ แต่ว่าเอ่อแม่น้ำตาลครับแม่น้ำตาลผลมันเป็นสัตว์เด้สองมือสามมือแล้วครับเนาะเป็นสัตว์แล้วแต่ว่า ท่านได้ผสมนะครับเนาะ รอรอบรอบใหม่แล้วกันนะครับรอบนี้ก็พร้อมนะครับแม่แดง คน นี่ครับนะต้องบำรุงจักหน่อยครับนะเป็น เป็นพยาธิแหน่คือจั่งได้เฒ่านำครับนะน้ำนมบ่ดีครับนะของสวยเลยบ่ปานใดนะครับ แต่ถ้าไปตัดมาก็จะใส่นี่ครับคอกไว้นี่เลยนะ แล้วก็ค่อยเคี่ยวให้เพิ่นกินแล้วก็หอมมาให้กินนะแต่ฝนบ่ตกนะครับนะใส่นั่นเนี่ย ยายเป็นซี่ครับนี่คือฝนบ่ตกดินแห้งนะครับนะยายเทใส่พื้นไว้เลยครับเนาะเป็นกองเป็นกอง ให้เพิ่นนำหากินเอาเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝนตกนะมันจืดครับนะ ถ้ามันจืดเราก็จะ เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อก แต่บางท่านเฮ็ดเป็นคอกนะครับนะเป็นห้างให้ก็ดีครับนะแต่SanMinifarmเฮ็ดบ่ได้ครับนะ เป็นห้างให้เพิ่น ขึ้นโดดขึ้นเหยียบคือเก่าครับนะเพราะว่าอยู่นี่งัวหายครับนะ มีแต่รุ่นโดดสักขะโยงใส่เลยครับนะ อ่ะลูกพี่หิวครับนะ ลูกพี่หิว อ่ะ ผมบอกกันซ้ำนี้นะครับนะมื้อนี้ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ